เพื่อนๆเช้านี้ เช้านี้นี่นะคะ ต้มข่า แต่สีจะซีดหน่อย เพราะไม่ทานเผ็ดกันเป็นเนื้ออกไก่ล้วน นี่จะเสร็จแล้วค่ะ ปรุงเรียบร้อยแล้ว จะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ ใส่ใส่โคนผักชีฝรั่ง นี่นะคะ จะใส่พริกจินดาค่ะ ไม่ได้ใส่เลือดนะคะ เพราะเพราะเด็กๆเขาไม่ทานเลือดกัน นี่นะคะ เป็นเนื้ออกใส่เห็ดนิดนึง นี่นะคะเพื่อนๆ